หน้าตาค้างๆเฮ้ยหน้าตาเฉย เฮ้ยหน้าดุ หน้าโกรธดิ หน้าโกรธ หุย หน้ายิ้มโอ้ยหน้ายิ้มมา เฮ้ยหน้าแลบลิ้นดิ
หนูเป็นคนอินเดีย
หน้าแลบลิ้นดิ เฮ้ย หน้าหัวเราะดิ เฮ้ย เรื่องที่หน้าที่จะทำหน้าอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าหน้าอะไรอุ้ย เขาเรียกว่าหน้าอะไร
หน้าเออ
หน้าอะไรอ่ะ
หน้าตลก
นายทำหน้าตลกดิ
น่าเกลียด
นายเกลียดไหน โอ้ย น่าเกลียดจริงๆว่ะทำน่าเกลียดไปดิ เราทำน่ารักดิ
ต่อไปเปลี่ยนหน้ากาก
เราทำน่ารักดิ ทำน่ารัก เฮ้ย เราเปลี่ยนที่ปากดิ โหหายหน้าไหนหน้าหายดิ อ้าวหายไปไหนวะหายอีกแล้ว